เพอิญเรื่องของคลัสเตอร์คลองเตยนั่นนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันมีดราม่าเกิดขึ้นผมก็อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับมันเป็นอะไรไม่รู้เวลาเกิดวิกฤตกันขึ้นมาทันทีแทบจะไม่ค่อยมีใครทำมาหากินอย่างตรงไปตรงมาจะต้องมีดราม่าทางการเมืองเข้ามาแทรกท่านผู้ชมคงจำได้อาทิตย์ที่แล้วคุณชัชชาติสิทธิพันธ์โพสต์ลงใน Facebook ว่าได้มีการพยายามหาเสียงจากการฉีดวัคซีนโดยที่มีการเขาโพสต์ป้ายประชาสัมพันธ์ป้ายณสถานที่ฉีดวัคซีนป้ายประชาสัมพันธ์นั้นอวยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองตลอดจนนายสุชัยพงษ์เพียรชอบหรือชื่อเล่นชื่อต่ายที่ถูกตั้งเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองในเดือนเมษายนที่ผ่านมาคุณชัชชาติได้เหน็บแนมว่าวัคซีนที่มาฉีดท่านนั้นไม่ใช่ของพลเอกประยุทธ์หรือไม่ใช่ของพลตำรวจเอกอัศวินและก็ไม่ใช่ของคุณสุชัยแต่เป็นเงินภาษีอากรของประชาชนก็ปรากฏว่าติ่งลุงตู่ที่เชียร์พลเอกประยุทธ์ก็ต่อว่าว่าดิสเครดิตทางการเมืองถามว่าป้ายอยู่ไหนปรากฏว่าไปมาคนก็เลยเอาป้ายเพิ่มมีอยู่ที่คลองเตยมีอยู่ที่โลตัสพระรามสี่ที่โน่นก็มีที่นี่ก็มีท่านผู้ชมจนในที่สุดด่าหนักเข้าวันอาทิตย์ที่9พฤษภาคมก็เลยจำเป็นต้องปลดป้ายลงท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องของดราม่าของการลงเลือกตั้งรับสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดมีอยู่2คนที่ประกาศตัวอย่างเป็นทางการคนหนึ่งคือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อีกคนคือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาตอนนี้ก็มีทั้งทีม I.O. ของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ทีม I.O. ของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองฉากกันไปฉากกันมาอย่างเช่นทีม I.O. ของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ก็ออกใน Facebook I.O. บอกว่าไอ้ภาพโฆษณาว่าอวยว่าวัคซีนนี้มาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองและนายสุชัยนั้นไม่สง่างามทีมของทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านก็โพสต์สวนกลับไปวันที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาส่งสกสปีใหม่ให้กับประชาชนบอกว่าไม่สง่างามเช่นกันท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องพูดกันสักนิดหนึ่งเพราะมันเป็นมารยาทของการทำงานมารยาทมันอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคุณจักรทิพย์กับคุณชัชชาติประกาศออกมาแล้วว่าตัวเองสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมประกาศให้สังคมได้รับรู้แล้วแต่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองยังไม่ยอมประกาศยังลันล้าเงียบๆอยู่แต่พฤติกรรมการทำทุกอย่างก็คือต้องการที่จะโปรโมตตัวเองให้ประชาชนเห็นว่าตัวเองมีผลงานถึงกับว่ากันว่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงอันนี้ได้มีคำสั่งจากผู้ใหญ่ในกรุงเทพมหานครสั่งผู้อำนวยการเขตทุกคนบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาในการทำงานที่จะเข้าสู่ประชาชนผมไม่รู้จริงหรือไม่จริงถ้าจริงผมก็ไม่ประหลาดใจเพราะนี่คือเกมการเมืองอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมผมอยากจะ ตั้งบรรทัดฐานหน่อยผมอยากให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองแถลงออกสักนิดได้ไหมว่าท่านเนี่ยสนใจที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมครับคนเราเนี่ยถ้าหากมีเป้าหมายอะไรแล้วเนี่ยถ้าประกาศไปตรงๆเนี่ยถ้าจะไปติดพอประกาศเสร็จแล้วจะไปติดป้ายตัวเองก็ไม่กล้าที่จะติดเพราะตัวเองรู้ว่าตัวเองมีตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครถ้าไปทำอย่างนั้นเท่ากับว่าใช้อำนาจของตัวเองไปรังแกผู้สมัครคนอื่นหรือให้คนสนิทของตัวเองคือคุณสุชัยสนิทกันมากไปลัดคิวคนที่จะฉีดวัคซีนที่อยู่ในคลัสเตอร์คลองเตยในทำนองว่าเฮ้ยถ้ามาสายคุณสุชัยจะได้ฉีดก่อนทั้งที่คิวการฉีดวัคซีนนั้นเขาเรียงมากันตั้งนานแล้วจู่ๆไอ้คนที่เข้าคิวในครั้งแรกก็กินแห้วไปก็ต้องไปฉีดสายที่คุณสุชัยวางแล้วคุณสุชัยเป็นใครคุณสุชัยเป็นคนที่ผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเป็นคนตั้งขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาสดๆร้อนๆท่านผู้ชมเดือนเมษายนนี้เองเพราะคุณสุชัยจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสกสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและถ้าท่านยิ่งท่านผู้ว่าอัศวินท่านต้องการเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งก็เอื้ออำนวยกันสมยอมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นพูดได้ไหมท่านผู้ชมว่าคุณสุชัยชื่อเล่นชื่อต่ายพงเพียรชอบเนี่ยคือคนที่สนิทสนมกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเข้าใจกันให้ถูกต้องนะครับบรรดาโซเชียลมีเดียต่างๆคุณสุชัยกับผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเป็นคนสนิทสนมกันไม่งั้นแล้วจะตั้งมาเป็นที่ปรึกษาได้ยังไงไม่งั้นแล้วจะมีชื่อขึ้นมาในบนป้ายที่อวยตัวเองแล้วก็อวยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านผู้ชมครับผมเนี่ยไม่ได้ขัดข้องคุณอัศวินอยากลงก็ลงเพียงแต่ผมมีความรู้สึกว่าคุณอัศวินปีนี้70แล้วผมรู้จักดีที่มาของท่านในการเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นไม่สง่างามหรอกเพราะท่านมาด้วยมาตรา 44 ในฐานะที่คนรักคนใคร่คนชอบกันคนรักใคร่ชอบกันผมอยากจะเตือนท่านนิดหนึ่งว่าพอเถอะครับ5 ปีกว่าแล้วเชื่อผมสิครับประชาชนเขาเบื่อท่านละท่าน70แล้วจบเพียงแค่นี้ท่านก็สวยสง่างามไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเคารพถือให้คนรุ่นใหม่เขาได้มาลองทำงานกันดีกว่าผมพูดย้ำตรงนี้นะฮะวันที่ท่านมาเป็นผู้ว่าท่านไม่ได้มาอย่างสง่างามท่านขึ้นลิฟต์มาท่านบริหารกรุงเทพมหานครภายใต้ระบอบเผด็จการเมื่อ5 ปีที่แล้วพอเถอะครับเชื่อผมมีคนอยู่เยอะเลยเขาเบื่อท่านละแต่ท่านยังอยากจะลงก็ไม่ขัดข้องท่านประกาศไปเลยว่าผมพร้อมจะลงผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าผมถึงจะเคยเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครมาด้วยมาตรา 44 แต่ผมสามารถทำให้พ่อแม่พี่น้องได้จบแฟร์นักเลงซึ่งกันและกันก็ผมก็มีเรื่องฝากเพียงแค่นี้แหละครับเรื่องดราม่าทางการเมืองก็เริ่มเห็นกันละว่าใครเป็นใคร